เทศบาลนครขอนแก่นขอเชิญเที่ยวงานประเพณีออกพรรษาไต้ประทีปบูชา พุทธกตัญญูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บึงแก่นนคร ชมการประกวดขบวนแห่ประทีปอิ่มบุญสร้างกุศลกับพิธีกวนข้าวทิพย์การประกวดฮ้านประทีปตระการตากับการแสดงแสงสีเสียงวันพุทธกตัญญูพร้อมร่วมส่งเสริมคนดีในการคัดเลือกลูกกตัญญูพิธีทางศาสนาลอยประทีปเพลิดเพลินกับการประกวดจิกโกคนดีจิกกีคนงาม สนุกสนานกับกีฬาพื้นบ้านการแข่งขันตะไลข้าวบ่วงสร้างสีสันกับการโชว์โคมลมชมกิจกรรมชมรมคนใจเดียวกันสนุกสุดเหวี่ยงกับคอนเสิร์ต สนับสนุนการจัดงานโดย เทศบาลนครขอนแก่น